สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่งานอะไรคะพี่ยี่หวา
เราอยู่ที่งาน PR Cineplex
แล้ว
กูโจ
เอาทางนี้มันย้อนแสงไหม
มาอยู่กลางอันนี้ก็คืออยากทราบว่าตัวละครโปรดการ์ตูนเรื่องโปรดของพี่จุคืออะไร
ชินจัง
ชินจัง
แล้วเป็นตัวละครโปรดไหม
ตัวละครโปรดคือ
ชินจังเหรอชินจัง
เออก็ชินจังเลยนะคะก็
ชินจัง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ
น้องน้ำชอบพี่โชนนะคะ
เจ้าสาวสวยนะคะ
My Little Pony ค่ะ
จะมาตัวน้อยจะมาตัวซอย
Friend Zone แล้วกันค่ะ Friend Zone กับ Hunger Game
สี
ถนนชัย
สีถนนชัย
สีถนน
แรงแรงค่ะแรงแรง
สีถนนละครโปรดคือ
ชบาแก้ว
ชบาแก้วหนูเองค่ะ
My favorite movie is Cinderella.
Cinderella Oh my god
เพราะว่าอะไรเราชอบสีฟ้าดูชุดหรอ
อ๋อโอเคแล้วแบบ favorite character ล่ะคะ
Favorite character ก็จะตอบว่ามีก็จะดูเกินไปอะฮะแต่ว่าถ้าชอบ character ชอบเจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเบลแล้วตอบเรื่องซินเดอเรลล่า
ไม่ชอบชุดสี
เซลผมยาวอะไรอย่างงี้ใช่สีเหลืองบอล
เออแล้ว
น่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
Wingardium Leviosa นะคะเราแบบ favorite character ล่ะคะ
Favorite character นะคะ ที่ชอบจริงๆก็จะเป็นเฮอร์ไมโอนี่
เฮอร์ไมโอนี่
เกรนเจอ
พวกเลือดสีโคลน
ร์
ผมชอบดูนฮะ ดูน ชอบดูนมาก
ดูน
จ้ะ
ค่ะ
Pirate of อะไรวะ The Caribbean
โอเคค่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะตายแล้ว น้ำชอบพี่โซน น้ำทำทุกอย่างก็เพื่อพี่ ค่ะน้อง
มอร์แกนค่ะ
หม้อแกง โอเคค่ะ
มอร์แกนค่ะ
หม้อแกงอ๋อพี่ได้ยินว่าขอโทษค่ะ พี่ได้ยินว่าหม้อแกงขอโทษ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณพี่ไทยมีตัวละครที่ชอบไหมครับ
อ๋อในหนังเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่คะในเรื่อง Fast and Furious ค่ะ
Teacher.
Yes, please.
I can and interview.
Okay.
Which character do you like?
I like Johnson Statham. Because he's first of all very handsome and he acts very, very well. I like him surely, and he dresses like me, so I like him. Yeah.
Thank you.
<laughs> Yeah.
ชอบเวนอมครับอ๋อเพราะอะไรครับเพราะเท่ดีครับอ๋อ
ที่ชอบสุดก็น่าจะเป็นทาซาน ชอบความโลดโผนดูตั้งแต่เป็นเด็กเลย
ถ้าเป็นตัวละครที่ชอบก็ยกตัวอย่างจากหนังอย่างBack to the Future นะครับ อย่างมอร์ตี้มอร์ตี้เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบเป็นพระเอกอะครับที่ต้องแบบว่าแบบย้อนเวลาไปอะครับว่าเพื่อแบบว่าต้องไปแก้ไขสิ่งนั้นนะครับที่เขาต้องทำ
แล้วน้องกล้ามีหนังที่แนะนำไหมครับ
ถ้าหนังที่แนะนำก็แนะนำเป็นหนังเรื่อง Three Idiots ก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับในอินเดียว่ามันต้องอะไรยังไงเนี่ยครับใช่ประมาณนั้น
แล้ว
ไอรอนแมนครับไอรอนแมน
แล้วมีตัวละครไหนอยากแนะนำไหมครับ หนัง
365 วัน
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ หนังไททานิคครับ
โอ้ย ถ่ายอันก่อนเลย ไม่ค่อย Art the Clown ใน Terrified ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าน่ารักค่ะ
โอเคครับ
หนูไม่ดูหนังดูการ์ตูนค่ะ
ชอบตัวละครอะไรในหนังอะไรก็ได้
ชอบมันด้าครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเบียวดีมีเวท
ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยไปดูเรื่องหนึ่งล่าสุดเป็น Transformer นะครับชอบ เรื่องเกี่ยวกับอะไร Transformer One เป็นเรื่อง Transformer One ตัวละครก็จะมี อะไรนะ Optimus Prime แล้วก็มี Megatron ใช่ไหม ก็เล่าเรื่องระหว่างนะครับสองตัวละครที่เคยเป็นเพื่อนกันแล้วก็ห่างกันคนหนึ่งก็จะพูดถึงเกี่ยวกับอุดมการณ์ที่ตัวเองชอบอีกคนหนึ่งก็จะพูดถึง ศีลธรรมนะครับในเรื่องของหนัง ถือว่าเขาถ่ายทอดไว้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ
มีการ์ตูนหรือว่าหนังที่ชอบไหมคะ
มีครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องจอมยุทธภูตถังซาน
อะไรนะคะ
จอมยุทธภูตถังซาน
จอมยุทธภูตถังซาน
อืม
เหมือนกันเลยครับ
อ้าวหลอกกันได้ดิ หลอกกันอะ
ไม่ได้หลอกครับจริง ดูเหมือนกัน
อ๋อโอเค ดูด้วยกันเนาะ แล้วตัวละครโปรดเหรอคะ
ถังซาน
ถังซาน
โดเรมอนครับ
เออ
ก้านกล้วยครับ
ก้านกล้วยอ่ะเลิศพี่ว่าตัวละครโปรดน้องต้องเป็นชบาแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าว ใช่ด้วย
จูจูตสึไคเซ็นครับ
ตัวละครโปรด
อิตาโดริยูจิครับ
โอเคค่ะ
ก็ชอบหนังป่านางเสือค่ะ
ว้ายป่านางเสือต้องเจอนางเสือนะคะ
เจอแล้ว
เลิศนิดนึงนะคะ
ดันดันดันครับ
ดันดันดันตัวละครโปรดเหรอคะ
โอคารุนครับ
โอคารุนนะคะ ใครรู้จักใต้คอมเมนต์ Baby Boss Baby Boss อ๋อ
ที่มันเป็นเด็กตัวเล็กๆใส่สูทสีดำ
อ๋อ เคยดูเคยดู
น้องแอร์มีการ์ตูนเรื่องโปรดหรือว่าหนังเรื่องโปรดไหม
มีค่ะ Stranger Things
Stranger Things ว้าว แล้วตัวละครโปรดเหรอคะ
L ค่ะ
L โอเคค่ะ
ชินจังค่ะ
ชินจังทำไมมันชื่อเซนี่
ค่ะ
น้องมีหนังเรื่องโปรดไหมคะ หนังเรื่องโปรดนะคะ เราเพื่อนกันนะคะ หนังเรื่องโปรด เรื่องอะไรก็ได้เลยค่ะ เอาเรื่องเดียว ให้เรื่องเดียว
อย่าจี้
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คัดไปก่อนสิให้น้องแกก่อน เออมึงคัดก่อน
มึงคัดก่อน